หมอเกียงมึงดีๆเด้อห้ามมึงก็เป็นลม
เออเออเบิ่งกันไปเด้อ
แก้ม เปิ้นหวานแก้มเจ้าเปิ้นหวาน สาวหมอลำสิขอสารไปเบิ่งเหตุของเก่าแต่ข้าวคุณ มื้อนี้ฟังเด้อพวกหมู่เจ้าสิเว้าเรื่องเขาพรรษา เมืองอุบลมีมาตั้งแต่เดิมดาเขา จังได้เอามาว่าจากล่าวต่อแถลงเมืองแห่งแสงเทียนธรรมได้แห่นแผ่นล้อม ขอมว่าบุญบุญเนประเพณียิ่งใหญ่พี่น้องไกลและไกลเสินได้ไปแวยามคนงามเอ่ยแก้ม อ่อนอ่อนแก้มเจ้าอ่อนอ่อน เทียนพรรษางามเป็นตาสอน เพิ่นสากองอยู่วอนวอนอ่อนสอนเด
มาบาดนี้พร้อมแล้วย่อมาย่อมาย่อมาเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ข้าเจ้าปูนแปลงตั้งไขศาสตร์แปรถ้ำ รัตนไตรสามได้หงมาถึงนี้ ดวงมณีประทีปไตแสงพระธรรมเฮืองหง ได้มาถึงบัดนี้2,500วางไป ปั้นเพิงเข่าให้บุญขาต่อ รอเพิงเข่าให้บุญขาหลาย ให้ได้เป็นสะพานท่องท่องเที่ยวย่ำมอย บุญใหญ่หน่อยโฮมกันมาใส่ ทอดถวายเทียนแล้วให้อินกุ้มเหลี่ยมงุ่มในเด้อ สา
สา
ธุ
เอาลูกหลาน
เอาเอาบาดนี้
มา
ย่อมาย่อมาย่อมา
อุบลบ้านเฮาบุญเขาพรรษาสืบเฮียท่องมาเป็นร้อยกว่าปี ประเพณีจัดกันยิ่งใหญ่ห่วมแห่งห่วมใจพวกพ้องน้องพี่ผูกไมตรีสามัคคีชุมชนดี จังได้มีรถเทียนเอแลน จังได้มีรถเทียนเอแลน สาลากลายวิจิตราการอ่อนช้อยสวยงามด้วยลวดลายไทย ลายกระนกนกขาพูดตาลายดอกบัวบานดอกไม้พฤกษา อยู่รายล้อมต้นเทียนนพรรษา อารามตาเรื่องทองยองใหญ่ อารามตาเรื่องทองยองใหญ่ ช่างอุบลเพิ่นได้เปรียบว่าป่าแท้เครื่องฟ้าลงมาปันแต่งทางพุทธาอาชาคชสีหลอบใจคนดีช่วยกันสืบสานเด่นตระการประเพณีเมืองบัวบานราชธานีศิวานาลัย ราชธานีศิวานาลัย ดอกบัวบานแห่เทียนพรรษาพระแต้มตั้งเด่นดูเป็นสง่าปราดภูมิปัญญาทุกท้องที่ เบิ่งแม่น้ำสองสีน้ำไม่หยดยินหาดทรายแก่งหินสุดประทับใจ โค้งแม่มูลยาวไกลเหมือนสายใยชาวเมืองอุบล
สุดยอดสุดยอด
เอามวนมวนมวนเอา
ไปไปสู้หมู่เฮาบาดนี่
ป้า
แล้ว
ไป
ดอ่อนซ่อนลูกหลานบ้าน
การแล้วงานแล้ว
เอาเทียนไปถวายเด้อเอาเทียนไปถวายไปไปไปลูกล่ะซอยกันซอยกัน
เฮาป้าดพี่น้องไปอุบลบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา อุ้ยสะแมนสะออนหายประเพณีบ้านเฮา
งามเนาะ
งามหม้องใดล่ะ
หืม อย่าให้เฮาหยอกอย่าของกับว่าแน่
บ่ ข้อยก็ถามเรื่องเทียนเรื่องขบวนแห่นี่ล่ะ งามหม้องใดคุณว่า
งามสุหมอง คนฟ้อนก็งาม นางรำก็งาม ชุดฟ้อนก็งาม งามทุกอย่างเลย คนที่มาร่วมงานมื้อนี้ก็งามทุกอย่าง
แม่นข้อยก็คิดแบบนั้นล่ะ อันที่จริงอะใจความสำคัญของประเพณีอะมันบ่ได้อยู่ที่ความวิจิตรของเทียนปานใดดอก แต่มันอยู่ที่การร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน ความฮักแพงซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบบนี้ล่ะชุมชนบ้านเรา
<sighs> ผมก็ไปอยู่เมืองนอกโดนบ่ได้เห็นจั่งซี้ มาโดนแล้วครับ หรืออาจจะบ่เคยเห็นเพราะว่าไปอยู่ตั้งแต่ตอนน้อยๆครับ จนลืมว่าความเชื่อมโยงความสัมพันธ์อีสานบ้านเราเป็นจั่งใด
ก็ดีแล้วล่ะที่คุณได้กลับมาเห็นได้กลับมารู้สึกมันอีกเทื่อนึงอะ คนเราอะ มันใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวบ่ได้ดอกคุณว่าบ่ คนเราเนี่ย มันก็ต้องมีความสัมพันธ์ต่อกัน
เดี๋ยว คัซั้น เรามาสร้างความสัมพันธ์กันบ่ครับ
วาลิน เจ้าเว้าอิหยังของ
ผมหมายความว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นจั่งซี้แหมครับ
อ๋อ ข้อยก็นึกว่า อยากสัมพันธ์แนวอื่น
แนวอื่นก็อยากอยู่ครับ <laughs> บ่ได้โดนแล้ว
วาลิน ที่อเมริกาเขาเว้ากันแบบนี้บ่
โอ้ อยู่นี่นี่เอง วาลินลูกแม่ป๊าดป๊าดป๊าดเบิงเบิงแม่ล่ะคิดฮอดความหลังบักคักบักคักบ่ได้ม่วนนำงานอันแห่เทียนจังสิมาโดนละเด้นี่เด้อผู้ชมนี่ละนี่อัน เฮ็ดหยังอยู่กับหมอปัทมาล่ะลูกฮึ
เออ
บ่มีอย่างครับแม่คุยกันแม่บ่ต้องถ่ายคลิปอย่าอายคน
อ้าวอันนี้อย่าบอกนะว่าแน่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 
บ่มีบามีอย่างแม่บ่มีอย่างทั้งสิ้นนะครับ
เอ้ยคุณน่ะคุณน่ะเว้าเล่าวของเลยนะกลับมาหามือนึงอ่ะโอ้อย่าบอกเด้อว่าบ่อยากกลับฟลอริดาน้ำแม่แล้วเป็นบอกผู้ชม
ผมก็สิกลับอยู่ครับแต่ว่า ผมขออยู่กับยายจนกว่ายายสิหายดีครับ
โอ้เพิ่นบอกว่าสิอยู่ก่อนเนาะว้ายพี่น้องเพจวันนาฟลอริดาชาแนลสิบ่เหลือแต่ซื้อแล้วตีข่อยว่าคือสิได้เปลี่ยนชื่อเพจเป็น วันนาสาวอุบลคนเดิมผู้ใดพุนนาพุนนาพุนนาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปก่อนไปก่อนไปหาเปลี่ยนชื่อเพจก่อนโอ้ยไปทายหม่องอื่นต่อเด้อไปดีกว่าไปแล้ว
นี่แล้วก็บอกไป บอกไปทั่ว
เอาละเอาละเอาละ
บรรยากาศเที่ยง
เอาละมามามาพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันเร็วมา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 เอาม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 า มามามา
มามามาลูก
เอาพี่น้องปองไปเด้อเอามาคบกันแล้วเนาะมาพร้อมไป
มามาเด้อลูก
เอามาพร้อมกันแล้วเนาะมื้อนี้กะมาโฮมกันเนาะขบวนมื้อนี้ก็จบลงแล้วล่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้ที่หนึ่งดอก <laughs> แต่ว่า บ่เป็นหยังผู้ใหญ่บ้านโอลิฟนี่รู้แล้วว่าการที่เฮาได้มารวมเฮ็ดกิจกรรมกันในชุมชนนี่มันดีอีหลีมันมีความสุขหลายแม่นบ่พี่น้อง
แม่น
ปีหน้าอีกบ่
เอา
เดี๋ยวปีหน้าผู้ใหญ่บ้านสิจ้างโตเกียวมิวสิกมางันเอาบ่
เลิศเลิศเลิศ
ดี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 นี่แหละเยี่ยม
จ้างบอกมีแต่คนเสียงไหลดิ
เอา แม่มักแม่มัก
อ๋อ
แม่มักเสียงไหลๆนี่ล่ะ
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นั่นละกะ ถือว่ามันได้ดีกว่าการเลยรางวัลอีกเนี่ยเนาะการมาเฮ็ดรวมกันนี่เนาะแม่นบ่ว่าลิ้น
แมนครับผม มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ร่วมมือร่วมใจกัน ที่เฮ็ดให้ความทรงจำของคุณยายผมได้กลับคืนมา อีกครั้งความทรงจำผมในวัยเด็กก็ได้กลับคืนมา ผมไปอยู่มอนอก10 กว่าปีผมอาจจะลืมอีหยังบางอย่างแต่มื้อนี้ผมรู้แล้วครับว่า ผมเป็นคนอีสาน ที่แท้จริงครับ ผมภูมิใจแล้วครับที่เป็นคนอีสาน เป็นคนอุบลบ้านเฮา ลังเตะ หลอดปะเฮา ไปหาเลาะน้ำบานเพียน
โอ้ยเอา
คนเก่ากลับมาแล้วเว้ย ไปกันเลย
ไปไปกันแต่ไปโอ้ยไปไปไป
เลาะตามภาษาบ้านเฮา เลาะตามภาษาบ้านเฮาอ่อนซ้อนอ่อนซ้อ
อุ้ยอ่อนซ้อนหลาย
น